Z-TV.
บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดปล่อยคาราวานมิตซูบิชิไทรทันออนทัวร์เชิญชวนเหล่าผู้ที่ชื่นชอบรถกระบะให้มาสัมผัสกับประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับของมิตซูบิชิไทรทันพร้อมกันทั่วประเทศทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดภายในงานมิตซูบิชิไทรทันออนทัวร์ลูกค้าจะได้สัมผัสกับสมรรถนะที่แข็งแกร่งทนทานและระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของมิตซูบิชิมอเตอร์พร้อมกันนี้มิตซูบิชิมอเตอร์สประเทศไทยยังได้เปิดตัวมิตซูบิชิไทรทันรุ่นใหม่ 2 รุ่นมิตซูบิชิไทรทัน Mega Cab Limited Edition ตัวเตี้ยหน้าดุภายใต้คอนเซปต์สุดแกร่งแต่งเฟี้ยวและมิตซูบิชิไทรทัน Athlete GT รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อรถกระบะยอดนิยมสายพันธุ์สปอร์ต
วันนี้บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์สประเทศไทยนะครับได้ทำการจัดพิธีปล่อยคาราวานนะครับงาน Mitsubishi Triton on Tour ซึ่งก็เป็นกิจกรรมพิเศษที่เราจะได้นำรถกระบะ Mitsubishi Triton ของเราไปหาท่านลูกค้าทั่วประเทศ โดยจัดขึ้นทั้ง 4 ภาค ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ 28 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 28 มีนาคม 2564 กันเลยทีเดียว โดยภายในงานเราได้มีจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็ท้ายนี้ครับผมอยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาพบกับ Mitsubishi Triton ในงาน Triton on Tour แล้วก็สามารถแวะชมรถยนต์ Mitsubishi ทุกรุ่นได้เลยที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศครับผม
คาราวานมิตซูบิชิไทรทันออนทัวร์จะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงมีนาคมปีหน้าแฟนคลับมิตซูบิชิใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลยจ้า